จะได้ตอบทีเดียวครับ
ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่าน ผู้จัดการกองทุนที่ท่านได้ให้ข้อมูล นะชี้แจงเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์แก่พวกเรานะครับ ตั้งแต่ นะผู้กู้ปัจจุบัน6 ล้านคนเนี่ยนะ เป็นเงิน700,000 ล้านบาท นะชำระไป 3.5 แสนคนผิดนัดชำระ2 ล้านคน หนี้เสีย 90,000 ล้านบาท นะผมอยากจะเรียนถามท่านผอ.กองทุนกู้ยืมว่า 90,000 ล้านบาทนี้เป็นหนี้เสียแน่นอนใช่ไหมครับ ผมอยากจะถามต่อไปว่า ท่านได้คาดหมายไหมครับว่าหนี้คาดว่าจะเสีย มีเท่าไหร่เนี่ยผมอยากทราบนะครับ หนี้คาดว่าจะเสียหมายความว่า มีโอกาสที่จะเสีย ที่ 90,000 ที่ท่านพูดอย่างนี้ออกมาเนี่ยแสดงว่าเป็นหนี้เสียแล้ว 90,000 ล้านบาท นะหนี้คาดว่าจะเสียนะครับผมอยากเรียนถามท่านว่าจะมีเท่าไหร่ นะผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องวางแผนไว้ ในการที่จะให้ข้อมูล ในการพวกเราที่จะลงวาระ 2-3 นะเรื่องของการ ให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับพรบกองทุนกู้ยืมครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ